ฤดูหน้าฝนนะครับ ออกหมายไม่ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรีวิวสินค้านะครับ เป็นงานหน้าดินนะครับ เป็นตาเบ็ดหน้าดิน ตัวนี้มีข้อดีเยอะมากเลยนะครับ สำหรับตาเบ็ดตัวนี้ ชุดนี้ไล่เบอร์นะครับ จากเล็กไปใหญ่นะครับ ตัวนี้มีอยู่ 500 ชิ้นนะครับ ในตะกร้ามีข้อดีมีเยอะมากเลยสำหรับเหยื่อสดนะครับ เรามาดูชิ้นงานตาเบ็ดของเขานะครับ ตาเบ็ดเขาจะไม่ได้งอกลมเรียบนะครับ จะเป็นเอียงๆ นิดหนึ่งนะครับ เรามาดูชิ้นงานของเขานะครับ ดูทรงครับ ตัวนี้ก็ขายดีอยู่นะครับ นี่ มาดูกันชัดๆ ว่างอแบบไหนกันนะครับ นี่ดูนะครับ จะไม่ได้เรียบตรงครับ จะงอขึ้นนะครับ เวลาปลากบหรือว่าปลากินหน้าดินนะ เวลาดูดเนี่ยจะติดแน่นอนนะครับ ส่วนอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งสำหรับของเขานะครับ จะมีปลายแหลมออกนะครับ ระหว่างที่รูที่เราผูกสายนะครับ มันจะมีออกมาไว้เกี่ยวเหยื่อสดนะครับ นี่เป็นงานโดยเฉพาะเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ มี 100 ชิ้นกับ 500 ชิ้น ไล่เบอร์เลยนะครับ เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 17 นั่นเอง ตัวนี้เลยนะครับ ชุดนี้ เรามาดูกันต่อนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นเบ็ดโชกุนนะครับ เบ็ดโชกุนก็ข้อดีก็มีนะครับ ของเขาเป็นตัวตาเบ็ดแต่ว่าตัวอ้วนๆนะ ถ้าผมเรียกนะครับ ก็คือเขาจะใหญ่นะครับ แต่เดี๋ยวงานของเขาก็คือเงางามกว่าตาเบ็ดอิตากิอีกนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเรียบนะครับ จะไม่งอขึ้นเหมือนตะกี้นะครับ ก็มีหลายเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็มีหลายเบอร์นะครับ ลองเข้าไปดูตะกร้าได้นะครับ ตัวนี้เลย งานหน้าดินนะครับ เอาไว้พบหมายหรือว่าน้ำไหลเขื่อนแบบนี้นะครับ เป็นน้ำเป็นสีขุ่นๆ เอาไว้ใช้ได้เลยนะครับ ตาเบ็ดแบบนี้ เรามาดูอีกชิ้นงานหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นเซต 100 ชิ้นนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตาเบ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีที่เกี่ยวหลังนะครับ เอาไว้เหยื่อ ตัวนี้ก็เกี่ยวเหยื่อสดก็ได้นะครับ นี่ แต่มีงอขึ้นเหมือนกันนะครับ จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันกันไป สำหรับน้าที่จะไม่ใช้ส่วนที่งอก็ใช้ตัวสีแดงนี่นะครับ กล่องที่มีโลโก้สีแดงนะครับ ส่วนสีเขียวก็ได้นะครับ นี่มีให้เลือกอยู่หลายแบบเลย หลายขนาดเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ